คือวงการครูเนี่ยเป็นวงการที่ค่อนข้างจะ อิจฉาริษยากัน แล้วก็มีการโกงกันมากมายโกงกินในโรงเรียนนะฮะเงินพวกนี้เป็นเงินที่จัดสรรมา ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในกรณีที่เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดโคราชนะครับ ไม่ใช่จังหวัดโคราชนะนครราชสีมาหลายคนก็บอกว่าอีทำไมต้องบอกว่าจังหวัดโคราชมันเป็นชื่อย่อชื่อนะครับก็เป็นปกตินะครับที่มีคนดีแล้วก็เป็นข้าราชการที่น่ายกย่องก็ต้องมาพูดหน่อยนะครับ ช่วงวันที่สิบห้ามีการเผยแพร่คลิปนะในกรณีที่มีการประชุมของส่วนราชการ ก็รองผู้ว่าคนหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับท่านก็พูดชัดเจนว่าในช่วงโควิดเนี่ย ในกรณีที่ผอ.โรงเรียนนะครับจะมารับตำแหน่งใหม่ แล้วก็จะขอจัดงาน แล้วก็มีการต้อนรับนะมีคนมาแห่แหนมากมายนั้น ทางผู้ว่าเอ้ประเพณีนี้สมควรที่ยกเลิกได้แล้ว และก็ไม่ควรที่จะ มีการต้อนรับกันใหญ่โต แบบมาแบบเงียบได้ไหม นะคุณมาจากผอ.แห่งหนึ่งแล้วมาอยู่อีกแห่งหนึ่ง มาแบบเงียบๆมาทำงานไม่ต้องมาสร้างเอกเริกให้นักเรียนมากราบคุณไหว้คุณได้ไหม นะหลักๆคืออย่างนั้น ก็มีการนำคลิปตรงนี้ออกมาเผยแพร่นะก็ถือว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นนักการนักข้าราชการน้ำดีคนหนึ่งที่มีแนวความคิดเช่นเดียวกับผม ผมต่อต้านเรื่องนี้มาตลอด สองห้าสี่หกผมได้รับการ แต่งตั้งเป็น คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับอยู่ สองสาม สมัยนะฮะจริงๆแล้วก็พยายามที่จะให้ครูผู้ปกครองนะมาเข้าใจกันในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน แต่ผมบอกว่าข้าราชการเนี่ย ถูกปั้นสรรปั้นแต่งมาให้อะไรครับยอมรับธรรมเนียมปฏิบัติเรื่องของการโกง การโกงการกินการยกย่องเนี่ยคือต้องเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาใครเป็นผอ.ต้องโกงกินฮะ ถ้าไม่โกงกินเนี่ยไม่ได้ โกงแม้กระทั่งกระดาษนะฮะเห็นแล้วเราทุเรศนะครับ ผมบอกว่าทุเรศมาก กระดาษนะฮะที่มาใช้ในโรงเรียนยังโกงเลย กระดาษสั่งซื้อมานะครับในใบสั่งซื้อห้าสิบรีมเนี่ย มาส่งจริงๆก็ไม่ถึงยี่สิบรีม หายไปสามสิบรีมแล้ว นี่คือวัฒนธรรมที่มีการโกงกันมาตลอดนะครับมีโกงกินกันแล้วก็มีเงินในระบบนอกระบบ คือวงการครูเนี่ยเป็นวงการที่ค่อนข้างจะ อิจฉาริษยากัน แล้วก็มีการโกงกันมากมายโกงกินในโรงเรียนนะฮะเงินพวกนี้เป็นเงินที่จัดสรรมา แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยไม่รับสิทธิ์ของตัวเอง คือกลุ่มคนพวกนี้ผมบอกว่าเขาอาจจะเป็นครูนะซ้ำล่ำสอนพร่ำสอนเล่าให้เราล่ำได้เป็น ผู้เป็นคนแต่จิตส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยพวกนี้ ส่วนน้อยนะครับ ครูผู้สอนเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับแต่คือผู้บริหารเนี่ยส่วนมากไม่อยู่โรงเรียนนะฮะเป็นผอ.แล้วเนี่ยถามว่าเดือนหนึ่งเข้าโรงเรียนถึงสามครั้งไหมไปตีกงตีกอล์ฟไปมีเด็กนะบางทีก็บ้านผมติดชายแดนนะครับอยู่จังหวัดบึงกาฬ ก็จะมีร้านอาหารแต่ก่อนไม่มีโควิดนะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยใครอยากมาก็มามีสาวๆนะครับเด็กหญิงลาวมาบริการผอ.ทั้งนั้นนะฮะพวกผอ.โรงเรียนเนี่ยเป็นนั่งเวลาราชการนะฮะ วันราชการวันจันทร์อังคารพุธเนี่ย ไปนั่งมั่วสุมกันแหละ คือเขาจะออกไปทานข้าวกันช่วงเที่ยง เที่ยงก็ไปแล้ว นะฮะ แล้วก็ไม่กลับเข้ามาโรงเรียนเลยนะก็มาสั่งการบางทีเห็น ด้วยความทุเรศบางทีรู้จักกันนี่แหละนะครับเป็นผอ.ผอ.ต้องเซ็นเช็คนะนี่เอ้ยเอามาให้เด็กนักเรียนก็ไม่ให้ให้ลูกจ้างชั่วคราวหรือครูเนี่ยขับรถ มามาเอาแฟ้มงานมาให้เซ็น ต่อหน้านะสาวๆถ้าเป็นสาวลาวนะครับ เนี่ยก็คือเรื่องจริงฮะพวกนี้คือมันก็เป็นผอ.ที่เลวอ่ะนะเป็นข้าราชการเลวนะครับยังคงอยู่มีอยู่ทุกวันนี้ แต่เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้นถือว่าเป็นเรื่องดี คุณจะเป็นผอ.โรงเรียนใหญ่มาจากไหนก็ไม่ควรที่จะแห่แหนกันคือประเพณีมันควรยกเลิก ผมว่าเป็นกรณีที่สร้างค่านิยมผิดๆให้กับข้าราชการข้าราชการคือผู้รับใช้ประชาชน นะฮะ คือพี่น้องประชาชนเป็นนายจ้างคุณ ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปนั้นคือรวบรวมแล้วจัดสรรแล้วพัฒนาแล้วก็เอามาจ่ายเงินเงินเดือนข้าราชการ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่ไม่มีจิตสำนึกอ่ะกลุ่มคนพวกนี้ส่วนมากข้าราชการนะฮะที่โกงกินเนี่ย สังเกตนะครับจะตายไม่ดี เป็นผอ.โรงเรียนนะเป็นข้าราชการตำรวจเก่าคือพวกนี้ที่เป็นข้าราชการเนี่ยยศใหญ่ๆจะเป็นง่อย ตายแบบทรมานอักเลือดพวกนี้เพราะอะไรโกงกินเยอะไงครับ คือช่วงที่คุณมีชีวิตอยู่เนี่ย มีคนมาแห่แหนคุณ นะบางคนเนี่ยนะครับเห็นนักเรียนเออเห็นครูสาวๆใหม่ๆเนี่ยมา บอกว่าจะได้ขั้นไหม นะถ้าขั้นมานอนกับฉันมีนะครับ ผมเห็นแล้วทุเรศมากเลย บางคนสมยอมนะครูเนี่ยแค่จะได้ขั้น นะฮะสมยอมไปนอนกับผอ.ก็มีโดยสามีเองไม่รู้ มีนะฮะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในสังคมแล้วก็ไม่สมควรที่จะอยู่อีกต่อไป ผมเห็นแล้วผมทุเรศมากนะครับคือฝากความหวังคนพวกนี้ไม่ได้ นะอีกภาคหนึ่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดีแต่อีกภาคหนึ่งเนี่ยโกงกินเนี่ยเรื่องจริง นะฮะแต่ครูผู้สอนเนี่ยก็เยอะดีดีเยอะแต่ส่วนมากผู้บริหารไม่ค่อยดีไม่มีความซื่อสัตย์นะใครก็อยากเป็นข้าราชการและเป็นผู้บริหาร แล้วก็งบประมาณมาเนี่ยถ้าหากว่านำมาซื้อมาจ่ายมาใช้ให้ครบถ้วนกระบวนความในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ของส่วนราชการ บ้านเมืองเจริญครับ แต่กลุ่มคนพวกนี้ไม่นะครับได้มางบประมาณมาเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ยมันคิดแล้วฉันต้องหักไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันต้องได้แล้ว มีโครงการต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกนี้มันชอบจัดผ้าป่า คือผ้าป่าเอาเงินไปให้โรงเรียนและเงินพวกนี้เป็นเงินนอกงบประมาณ คือไม่เกี่ยวเงินอุดหนุนของรัฐให้กับโรงเรียน มันก็จัดทำผ้าป่าขึ้นมานะฮะแล้วก็ใช้จ่ายโกงกินนะครับ คือคนเป็นลูกศิษย์เนี่ยก็มีความหวังอยากให้โรงเรียนนั้นนะให้ลูกหลานแล้วก็ ศิษย์น้องเนี่ยมีห้องเรียนก็ทำแต่พวกผอ.ไม่คิดอย่างนั้นผมผมบอกพูดเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะฮะแต่ส่วนมากคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นหมด พวกนี้โกงกินทั้งนั้นน้อยคนครับผมบอกว่าวันนี้จุดธูปถ้าหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพระสยามเทวา พระสยามเทวาธิราชมีจริงนะครับผมว่ามีจริงนะครับ แล้วก็ให้ตายจริงๆเนี่ยพวกนี้ตายเลยตายห่าเลยนะฮะเอาธูปมาจุดข้าพเจ้าผอ.โรงเรียนนี้ขอสาบาน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าข้าพเจ้าไม่เคยโกงกินตายทันทีเลย มันโกงทั้งนั้นนะฮะผมบอกเลยทุกคนเนี่ยแทบทุกคน อย่างกรณีที่โคราชต้องยกย่องท่านรองผู้ว่าผู้ว่าอย่างเงี้ยนะครับสมควรเป็นผู้ว่า แล้วก็เป็นผู้ว่าที่ กล้าพูดอ่ะถือว่าน้ำดีมากเลย นะน้ำดีมากเลยเพราะเขามีความกล้าเป็นผู้บริหารชั้นระดับสูงนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าผมคลุกคลีมาตลอดของข้าราชการเนี่ยเห็นแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยที่จะไปยกยอปอปั้นหรือว่าไปน้อมนบไปวิ่งเต้นตามข้าราชการผมไม่ ผมเป็นนักการเมืองนะ และผมไม่เคยใช้ตำแหน่งผมเนี่ยในฐานะผู้เชี่ยวชาญสสในฐานะเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ย นะมีตำแหน่งเกียรติทางการเมืองไปรังแกข้าราชการไม่เคยมีฮะ ผมไปทำอะไรผมก็ไม่ได้บอกแสดงตัว นะฮะแม้ตำรวจตั้งด่านตรวจผมเนี่ยผมจะบอกโอเค ผมทำผิดผมก็ยอมรับ คือไม่ใช้อิทธิพลไม่ใช้ความเป็นนักกฎหมายเนี่ยไปรังแกคือสอนเขาบอกน้องโอเคออกไปสั่งมานะ เออพี่ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมีกล้องเดี๋ยวปล่อยพี่ไปเนี่ยเดี๋ยวพี่แย่เลย ตำรวจเขาทำหน้าที่ตามกฎหมายเขาเขาขอตรวจเราไม่มีเราก็บอกว่าเราผิดผิดเราก็ยอมรับออกไปสั่งมาเดี๋ยวเราไปชำระค่าปรับทุกวันมันชำระค่าปรับมันง่ายที่ไหนก็ได้ถูกไหมฮะคือทุกวันตำรวจนะฮะเขาไปทำหน้าที่เขาเขาจะมีกล้องติดอยู่ที่หมวกเขาหรือว่าหน้าอกอะไรพวกนี้ เวลาป้องกันการสนทนาถ้าหากมีการข่มขู่คุกคามหรือใช้อิทธิพลทางการเมืองเนี่ย ผมบอกนักการเมืองเลยนะครับตำรวจเขาทำตามหน้าที่ เราเป็นนักการเมืองเขาจะขอขอดีๆนะฮะแต่ถ้าหากว่าตำรวจต้องดูด้วยบางทีอย่างข้าราชการการเมืองผู้ใหญ่ วิ่งรถเนี่ยไปประชุมไปอะไรมันเกินร้อยอยู่แล้วแหละเกินร้อยยี่สิบบางทีร้อยห้าสิบต้องวิ่งบางทีเป็นนักการเมืองเนี่ยจะบอกน้องๆนักที่เป็นตำรวจนะครับ คือเปิดงานตรงนี้ นายจะมาเนี่ยนะครับนายทางการเมืองจะมาเราก็ต้องไปดูแล จะให้วิ่งรถไม่เกินร้อยยี่สิบไม่ได้หรอกมันต้องวิ่งร้อยห้าสิบเสี่ยงเหมือนกัน คืองานการเมืองก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับบางทีเราก็ต้องมีการตักเตือนกัน ปล่อยปละละเลยไหมมันก็เป็นปกตินะฮะเราต้องดูด้วย หลักๆคือเดี๋ยวผมพูดวันนี้คือเรายกย่องคนทำดีไง นะผู้ว่าราชการ รองผู้ว่านะครับ จริงๆการเป็นผู้ว่าราชการผมบอกว่า โดยเฉพาะผู้ว่านะฮะมีอำนาจใหญ่โตเนี่ย แดกกันนะครับ เอาตรงครับผมอยู่กันผมรู้อ่ะผมมีคลิปเปิดได้เลยอ่ะ นะฮะถาวรจะเอางานไหม เอาไปนี่ห้าสิบล้านเอาเอามาให้ผู้ว่าหน่อยส่วนหนึ่งผู้ว่าขอก่อนนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ของห้าสิบล้านเท่าไหร่ครับ คิดดูสิครับ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะเท่าไหร่สองสามล้านน่ะ ผมผมไม่เอาถ้าถ้าให้ผมจ่ายผมไม่จ่ายนะผู้ว่าถ้าให้ผมมาผมทำเนี่ยทำดีเต็มร้อยผมเอา คือผู้รับเหมาหรือนักการเมืองที่มีตำแหน่งเนี่ยก็ไปเอางบส่วนหน้าคืองบมีสองประเภท งบที่มีการผูกพันไว้กับส่วนข้าราชการ นะคือนักการเมืองอ่ะมีแค่หน้าที่กำกับนะฮะจัดสรรและกำกับแต่คนที่มีหน้าที่ในการนั่งสัญญาเป็นคู่สัญญากับเอกชนเนี่ยคือข้าราชการนะครับ อย่างงบประมาณของกรมชลกรมชลประทานอย่างเงี้ย หกสิบเอ่อหกหมื่นล้านนะ โครงการต่างๆเนี่ยนะครับเอกชนจะนั่งงานก็ต้องไปประมูลตามระบบขั้นตอน และรัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ไปสั่งนะครับ คือจ่ายมาแล้วเนี่ยแต่มันก็หาทางกินนะครับกินได้ถึงบอกว่าตัวผมเองเนี่ยคือไม่เคยใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่เคยใช้ตำแหน่งของตัวเองไปแสวงหาสิ่งพวกนี้ คือเราพอเพียงในสิ่งที่เรามีไงครับวันนี้ถึงยกย่องผู้ว่าก็ภาวนานะครับว่าผู้ว่าถ้าหากท่านประสงค์ใจจะมาอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นผู้ว่าน้ำดีเลยท่านบอกว่าจะไปแห่เห็นกันเลยเห็นด้วยนะครับบางที ผู้ว่า โยกย้ายนะครับจากจังหวัด นครราชสีมานะครับไปกาฬสินธุ์อย่างเงี้ย นะผู้ว่ากาฬสินธุ์จะมาโคราชผู้ว่าโคราชจะไปกาฬสินธุ์เห็นไหมฮะ ลูกน้องก็แห่กันไปตามกันไปนะครับไอ้ลูกน้องใหม่ที่กาฬสินธุ์ก็แห่มารับนาย นะจริงๆแล้วมันไม่ควรน่ะถามว่าจริงคือเป็นพ่อเมืองก็จริงคือไม่ควรเอาประเพณีพวกนี้มามันเสียเวลาเปล่าและมันสิ้นเปลืองงบประมาณ สองคือมันทำให้สังคมเนี่ยมองแล้วว่าคุณเนี่ยอำนาจบาตรใหญ่ จริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะออกกฎระเบียบข้อบังคับ ในการโยกย้ายในการเดินทางของข้าราชการเนี่ยไม่ให้มีการมาต้อนรับ และก็ไม่ให้มีการ จัดประเพณีต้อนรับอะไรที่มันเอิกเกริกนะครับมันทำให้สังคมเนี่ยแบ่งชั้นวรรณะ นะฮะเกินเกินไป ก็ฝากเรื่องนี้ไว้พี่น้องครับก็ถือว่าคนเข้าไปแฮชแท็กเยอะมากในกรณีที่มีคลิปออกมา ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี ก็ฝากถึงข้าราชการทุกท่านนะครับที่เป็นข้าราชการประจำทุกหน่วยงาน ถ้าเรายึดหลักนะฮะ ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแล้วก็สำคัญคือเรื่องของจารีตประเพณีสิ่งพวกนี้นะครับมันทำให้คุณค่าของความเป็นคนของคุณเองเนี่ย ดีถ้าคุณคิดว่าเอ้ยฉันเป็นรองผู้ว่าฉันต้องย้ายจากตรงนี้ไปโน่นเนี่ยไม่มีคนมาต้อนรับฉันเนี่ยฉันเสียหน้าไม่ใช่ นะต้องบอกเลยครับมาต้อนรับฉัน ฉันมีหน้าที่ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน เนี่ยผมนั่งเขียนสำนวนเนี่ยต้องฟ้องผู้ว่าราชการเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คนนะ ผมบอกล้างคุกไปรอเอาอย่างนี้ดีกว่าครับคือถ้าผิดชัดเจนเนี่ยคือผมผมไม่เอาไว้ นะฮะถึงแม้ผมอยู่การเมืองคือถามว่าถ้าคุณทำผิดผมไม่ยอมนะ คือผมเป็นนักการการเมืองก็จริงเป็นนักกฎหมายด้วยเป็นทนายความด้วยคือคือฟ้องอ่ะสิ่งไหนที่กฎหมายกำหนดว่าคุณต้องทำ คุณต้องปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ทำไม่ปฏิบัติถือว่าคุณละเว้นนะ แล้วถามว่าถ้าคุณละเว้นแล้วเนี่ย มันมีการทุจริตเข้ามาไหม ผมบอกว่าให้ไปดูนะไปดูคำนิยามของกฎหมายแต่ฉบับในการทำหน้าที่ทำไมทุกวันนี้คดีปปชเยอะมาก หลังจากมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายใหม่พระราชบัญญัติป้องกัน เอ่อพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการทุจริตนะฮะพรปเนี่ยสองห้าหกหนึ่งเนี่ยนะฮะ คำนิยามของคำว่าทุจริตต่อหน้าที่มันกว้างมากนะฮะกว้างมากถ้าใครเป็นข้าราชการเนี่ยถ้าไม่ศึกษา นะกฎระเบียบข้อบังคับของตัวเองเนี่ยแล้วไปทำเนี่ยเวลามีปัญหามามาหาทนายความเนี่ยผมช่วยไม่ได้ นะครับบอกว่าโอเคหนักเป็นเบาได้ถ้าพลิกคดีเลยไม่ทำอ่ะ คุณทำผิดเอง นักการเมืองหลายคนวิ่งมาหาผม ให้ทบช่วยหน่อยได้ไหมคุยได้ไหมไม่คุยอ่ะ ถามว่าคุณไปเรียกรับเงินเขาเนี่ย มันเอาทั้งนั้นแหละนักการเมืองเอาให้เป็น เอาให้เป็นเนี่ยโดนจับ นะเป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตผม คือช่วยมาเยอะนะฮะคือถามว่าเราอยู่การเมืองอะไรที่เราช่วยได้ เราก็ไม่อยากทุบหม้อข้าวของข้าราชการ และไม่อยากทุบหม้อข้าวของนักการเมืองท้องถิ่น แต่บางทีเอาเอาไม่เป็นเนี่ยมันมันทำให้สังคมมันเหลวแหลก คืองบประมาณมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคุณมาเรียกร้องแล้ว ยี่สิบห้าสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจ่ายเพื่ออำนาจคุณเมียโครงการห้าแสนบาทเนี่ย ตกลงจ้างได้เลย ไม่ต้องประมูลนะครับโครงการนี้ทำถนนหนทางอะทำถนนคอนกรีตห้าแสนบาท คุณพอใจหน่วยงานไหนห้างไหนอ่ะ คุณเรียกมาเลย เรียกมาแล้วคุณบอกคุณตกลงจ้างเพราะว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วน ทำปูนถูกสเปค ใช้หินใช้ทรายสะอาด แล้วก็เหล็กมาตรฐาน ถามคุณเรียกไหมเรียก คนกรีดเรียกกัน ยี่สิบถึงสามสิบนะครับเปอร์เซ็นต์ เอาคิดง่ายว่าโครงการห้าแสนบาทเนี่ย ถ้าเรียกสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ แสนห้านะฮะ แสนห้านี่เข้ากระเป๋าของนักการเมืองนะครับ แล้วก็อีกสามแสนห้านั้นคือให้เอกชนเนี่ย นะไปก่อสร้าง ตามแบบแปลน เอกชนมันก็ต้องทุจริตสิครับคราวนี้ เงินมันห้าแสนเต็มเนี่ย ไอ้สามแสนห้ามาทำเนี่ยต้องเสียภาษีอีก เสียภาษีจ้างแรงงานเท่าไหร่วัสดุเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็ต้อง ใช้เทคนิคในการลดสเปค ลดสเปคอะไรครับเหล็กลง หินก็ไม่สะอาดทรายก็ไม่สะอาด บดก็ไม่ได้ ทำก่อสร้างไปแล้วมันก็ทำให้ถนนหนทางมันพัง เวลาไปตรวจเนี่ยมันก็ต้องจ่าย จ่ายค่ากรรมการตรวจการจ้างรับรับงานน่ะนะฮะ มันมีควบคุมงานด้วยนะครับ คือโครงการควบคุมงานกรรมการตรวจการจ้างนะไอ้คุมงานต้องไปดูนะดูนะดูทุกวันว่าทำตามแบบไหม ผู้รับเหมาต้องจ่าย เพราะว่านายกแม่งเอาคนเดียวแล้ว นะฮะสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่จ่ายลูกน้องที่เป็นข้าราชการประจำมันก็บอกช่างเขาต้องแต่งแต่งตั้งช่าง ไปควบคุมงานตรวจงานว่างานไปตามสเปคโครงการตามแบบไหม แล้วก็กรรมการตรวจการจ้างไปดูโอเคเนี่ย นะปูนเนี่ยคุณใช้ปูนอะไร ปอร์ตแลนด์หรือสเปอร์หรือว่าซีก้า นะถ้าคุณทำไม่ได้ นะครับสตงเข้ามาซวยอีก ดังนั้นก็ต้องทำให้มันดี นะผู้รับเหมาก็จ่ายเงินให้กรรมการตรวจการจ้างอีกเห็นไหมครับมันเป็นระบบที่ทำให้สังคมมันเหลวแหลกถึงบอกว่าวันนี้ข้าราชการประจำข้าราชการเมืองถ้าหากว่าเป็นข้าราชการน้ำดีนะ มันก็ จะให้ชาติบ้านเมืองเจริญได้ มีทุกที่นะครับ นะผมบอกเลยมีทุกที่ทุกแห่งหนน่ะยิ่งตอนเนี้ยนะฮะเทศบาลเนี่ยเงินเข้าไปแล้ววิ่งกันแหล่แล้วตอนเนี้ย คือมันเป็นช่องหนึ่งถามว่าทำไมต้อง ไม่ให้มีการประมูล คือถามว่านักการเมืองอ่ะ เด็กของใครอ่ะท้องถิ่นของเด็กนักการเมืองระดับชาติ นะมึงต้องสั่งให้มึงได้ระบบว่าโอเคเนี่ยตำบลเนี่ย กูให้มึงหากินแล้วเนี่ยนะเปิดโอกาสให้มึง แล้วมึงทำคะแนนให้กูไหมปกติ นะก็เป็นปกติเรื่องนี้ที่บอกว่ามันต้องการแก้แก้อีกเยอะสังคมถึงจะเดินหน้าไปได้ประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าเรามีข้าราชการน้ำดีนึกบอกว่าข้าราชการน้ำดี อย่าไปรับใช้นักการเมืองเร็วๆนะผมผมบอกแล้วผมมีความมุ่งมั่นและใฝ่ฝันเป็นนักการเมืองน้ำดีนะครับไม่ใช่ว่าเป็นนักการเมืองเลวนะฮะ คือผมบอกอย่างนี้เลยคือถ้าหากคุณเป็นปลัดเป็นรองปลัดนะเป็นหัวหน้าช่างผอกองช่างอะไรคุณต้องทำตามสเปคนะฮะ อย่าลืมว่าการทุจริตเนี่ย ถ้ามีการตรวจสอบเจอเนี่ยไม่มีอายุความนะบอกไว้ก่อนนะครับ คุณลดสเปคหินเนี่ยเออลดสเปคเหล็กเนี่ยเหล็กเขาบอกให้คุณใช้เหล็กขนาดเนี้ย นะความหนาแน่นต้องได้ ถ้ามีการร้องเรียนเข้าไปทุบอ่ะ คุณเป็นกรรมการตรวจการรับการจ้างเนี่ยนะฮะตรวจการจ้างเนี่ย และกรรมการควบคุมงานเนี่ย ถูกแฉมาเนี่ยชาวบ้านฉลาดนะบอกไว้ก่อนทุกวันนี้ชาวบ้านมันฉลาดนะ คือชาวบ้านมีสองฝ่ายนะฝ่ายที่เอาด้วยกับไม่เอาด้วยและฝ่ายอยู่เฉยๆในหมู่บ้านหนึ่งในตำบลหนึ่งเนี่ย ไอ้ฝ่ายที่เอาด้วยกับนายกเนี่ยโอเคนายกทำอะไรกูเอาหมดไอ้ฝ่ายที่ไม่เอาด้วยเนี่ยคือต้องตรวจสอบ เขาอาจจะนะไปแอบซุ่มดูและถ่ายวิดีโอไว้ขณะที่คุณทำงานอยู่ก็ได้ เห็นไหมฮะ ถ้าหากคุณไม่ระวังเนี่ยคุณโดนนะฮะ ไอ้ส่วนอยู่ที่เฉยก็ไม่สนใจฮะแม่งใครจะกวดใครจะทำถูกสเปคไม่ถูกสเปคถนนพังก็ช่างแม่งกูก็อยู่อย่างนี้แหละกูไม่สนใจใครกูสนใจแต่ชีวิตกูพวกนี้คนพวกนี้คือไม่มีความคิดสร้างสรรค์อะไร แต่ฝ่ายที่เอาด้วยกับไม่เอาด้วยนี่แหละทำให้สังคมมันเดินหน้าไปได้ ฝ่ายที่คิดจะโกงอย่างเดียว นะก็จะเอาอย่างเดียวไอ้ฝ่ายที่ต่อต้านออกมาคัดค้านการโกง มันทำให้เกิดความแตกต่าง เกิดการเปิดปัญหาเบาะแว้ง เกิดปัญหาในการที่จะ ต้องแก้ไขนี่แหละคือมันทำให้สังคมมันเดินหน้าไปได้ พี่น้องครับวันนี้ที่ผมมาพูดคือไม่อยากให้สังคมมันเลวแหลกไปมากกว่านี้ ผมพยายามพูดในสื่อสารถึงสิ่งที่ดี วันนี้ก็ไปวันหยุดเมื่อวานก็ไปประชุมพรรค พรรคการเมืองนี้มันเป็นเรื่องของความชื่นชอบ และก็อุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน นะฮะหลายคนว่าบุญถาวรเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองแล้วทำไมต้องไปร่วมพรรคนั่นพรรคนี้การเมืองคือการเมืองไงฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องศึกษาให้ละเอียด การเมืองไทยมีการปรับปรุงแก้ไข และก็มีการแข่งแย่งชิงดีอำนาจมามากมาย แต่สำคัญคือคนที่เป็นหลักเป็นเสาหลักของบ้านเมืองคือข้าราชการประจำ นักการเมืองมาแล้วก็ไปแล้ว มาสี่ปีนะก็มาดูแล แต่หากว่าพี่น้องประชาชนไม่ไว้วางใจก็ไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเสาหลักของบ้านเมืองคือข้าราชการประจำ เราต้องเป็นข้าราชการน้ำดี ยึดหลักความถูกต้องเป็นสำคัญอย่าไปรับใช้นักการเมืองเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ในตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ถ้าเราไปรับใช้นักการเมืองเร็วๆนะครับเราก็เป็นข้าราชการเร็ว วันนี้ถึงบอกว่าไม่ว่าผอ.โรงเรียนไม่ว่าตำรวจทหารอัยการพิพากษา นะฮะถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่นะเราจะเดินรุ่งเรืองแน่เพราะว่าก่อนตายไปเนี่ยเราสามารถที่บอกว่ากูเป็นคนดีว่ะ ไม่ใช่คนเลว นะสิ่งสำคัญวันนี้ที่ออกมาพูดคือก็อยากให้พี่น้องได้เข้าใจหลักหลักคิดนะฮะ ถ้าหากว่าเราไม่มีหลักในการ ปฏิบัติหน้าที่มันก็ให้ทำให้ระบบข้าราชการเนี่ยเหลวแหลก ข้าราชการประจำเนี่ยเป็น ลูกไล่ของนักการเมือง นะนักการเมืองคนไหนเป็นสสมาบอกเลยว่านายอำเภอคนไหน ในเขตเลือกตั้งเนี่ย ไม่ขึ้นตรงกับกูแม่งย้ายแม่งเลย เนี่ยคือนักการเมืองเลวไงครับ เลวทุกที่อ่ะผมบอกนักการเมืองคือถามว่าหาดีน้อยอ่ะเลวแม่งทั้งนั้นแหละ นะผมเป็นนักการเมืองเหมือนกันนะฮะ คือถามว่าในเขตเลือกตั้งเนี่ยเขตเลือกตั้งหนึ่งอ่ะ ถามว่าในอำเภออุทุมพรพิสัยเนี่ยขึ้นตรงกับใคร ขึ้นตรงกับเพื่อไทยอ่ะมึงโดนย้ายเลย เพราะอะไรมึงอยู่ฝ่ายค้าน มันต้องขึ้นตรงกับฝ่ายรัฐบาลดิวะเออเห็นไหม ปลัด ผู้กำกับผู้กำกับว่าไง ผู้กำกับเนี่ยถามว่าหนึ่งบางทีเนี่ยคือทำให้สังคมมันเหลวแหลกเป็นผู้กำกับการเนี่ยต้องหิ้วกระเช้า ไปไหว้สส ไหว้สสท่านครับฝากเนื้อฝากตัวไปฝากหาเหี้ยอะไรวะมึงก็เป็นเป็นผู้กำกับมึงก็อยู่หน้าที่ของมึงก็มีหน้าที่ในการจับกุมคุมขังตามกฎหมาย แต่ถ้าไปสู่ฮกนักการเมืองทันทีปุ๊บเนี่ยมันทำให้คุณค่าของความเป็นผู้กำกับเหลวแหลกเลยนะ ผมไม่ชอบนะครับผมบอกเลยว่าผมเนี่ยอย่ามาอย่ามายุ่งกับผม และผมไม่เคยไปข่มเหงรังแกข้าราชการตำรวจด้วย นะเชิญผมเป็นกตลบอกว่าโอเคเป็นได้ถ้าหากคุณจะลาออกเลย คุณต้องทำเพื่อประชาชนคุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ และอย่าให้ลูกน้องคุณเนี่ยนะจับแล้วก็เอายาไปขาย อย่าให้เห็นอย่าทำนะครับสิ่งไหนไม่ถูกต้องอย่าไปรังแกประชาชน ถ้าไปสู่ฮกนักการเมืองเมื่อไหร่อ่ะมึงคุณค่าของความเป็นข้าราชการมึงหมดสิ้นเลย โชคดีครับผู้กำกับที่ผมอยู่เนี่ยบ้านเดียวกับผมคนบึงกาฬ เป็นนักเรียนนายร้อยด้วยก็ไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าอยู่ในกลุ่มด้วย แล้วก็ในกลุ่มผมมีกลุ่มไลน์นะครับท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งอันที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรยังไงคือมาพูดหลักการโดยทั่วไปไม่ใช่ว่าเป็นนักการเมืองแล้วจะไปรังแกประชาชนไม่ใช่ แล้วก็ข้าราชการประจำนะอย่าไปซูฮกนักการเมือง ถ้าไปยินดีไปคารวะปกติไม่เป็นไรหรอกครับแต่สำคัญคืออย่าไปรับใช้ อย่าไปรับใช้การเมืองจนตัวเองเนี่ย นะครับไม่มีความเป็นตัวตนของนัก ปกครอง เป็น นายอำเภอ เป็นผู้กำกับเป็นผู้การนะแต่ไปสู่ฮกวิ่งตามนักการเมืองนักการเมืองมันอยู่เนี่ยมันก็ไปแล้ว บางคนเป็นสสก็สี่ปีถ้าไม่ครบวาระสองปีสามปียุบสภา หลังจากออกมาก็บทมันมีอำนาจก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ช่วงที่เป็นเนี่ยพยายามอย่าไปรังแกประชาชน อย่าไปรังแกข้าราชการประจำ สำคัญวันนี้ที่ออกมาพูดพี่น้องประชาชนครับที่พูดให้เป็นเรื่องเป็นราวเนื่องจากว่ายังมีข้าราชการน้ำดีและก็เป็นข้าราชการที่กล้าพูด ต้องยกย่องนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา อย่างนี้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของข้าราชการน้ำดีท่านพูดชัดเจน หลายคนที่เป็นข้าราชการอาจจะบูลลี่ท่าน อาจจะเห็นต่างว่าพูดเอาหน้า ผมบอกดูแล้วกิริยาท่าทางท่าน และเช็คกับท่านแล้วถือว่าท่านเนี่ยน้ำดีจริง ผมเช็คหลายอย่างนะฮะก่อนมาพูดไลฟ์สดในวันนี้ให้คนเช็คไปว่าท่านเป็นคนยังไง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คือการที่ท่านออกมาสวนกระแสออกมาพูดเนี่ยนะฮะทำให้ข้าราชการหลายคนคิดได้ฉุกคิดได้มันอยู่ในภาวะเขาห้ามจัดกงจัดงานวันนี้มีคนเกษียณราชการก็เยอะนะครับ จัดกงจัดงานจัดทำไมแล้วนะครับถ้าจัดแล้วเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่มันก็ทำให้การติดชงติดเชื้อเนี่ยไปกันใหญ่อันไหนที่เขาห้ามฝ่าฝืนเนี่ยไม่ดีหรอกครับอย่าไปฝ่าฝืน นะถ้าเราไม่ฝ่าฝืนเนี่ยมันก็เป็นกรณีที่เราแบบอย่างที่ดี ก็ฝากถึงข้าราชการทุกท่านนะครับวันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยคือสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเราต้องทำ อย่าให้ยึดหลักเพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ วันนี้ก็ขอยกย่องนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครราชสีมา ผมคิดว่าท่านคงก้าวไกลในอนาคต ใน การดำรงตำแหน่งนะก็ขอให้เป็นผู้ว่าที่ดีและเป็นนักปกครองที่ดีนะถ้าหากมีบารมีวาสนาก็เป็นถึงปลัดกระทรวงนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เป็นข้าราชการที่เจอท่านเบรกในที่ประชุมต้องการจัดงานก็เอาไปคิด เอาไปฉุกคิดดูว่าท่านพูดถูกไหมในภาวะเช่นนี้เราต้องช่วยกันคนละไม้ละมือทั้งส่วนราชการ ทั้งพี่น้องประชาชนบอกแต่พี่น้องประชาชนว่าให้ระวัง ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ แต่ตัวเองเป็นคนกำกับดูแลใช้ข้อบังคับใช้กฎเนี่ยกับละเลยเสียเองเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะก็ฝากถึงทุกท่านนะครับ ก็มีการผ่อนปลนนะพี่น้องประชาชนวันนี้ทางรัฐบาลก็ผ่อนปลนไปหลายจังหวัด แล้วก็ให้มีการนั่งดื่มนั่งกินได้นะไม่เกินห้าทุ่ม แล้วก็ห้องแอร์ก็อยู่ได้ นั่งไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่มันผิดระเบียบก็อย่าไปทำ ก็ฝากน้องประชาชนไว้วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาชนออกมาพูดมาคุยในประเด็นที่เกิดขึ้น อยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงสิทธิ์ตัวเองพี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ